สวัสดีค่ะ Kru.Jicksawww นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหัวข้อรูปหลายเหลี่ยมเรื่องพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมในตอนที่ สอง ในตอนนี้เองนะคะเด็กๆจะได้ทำการฝึกหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก นั่นก็คือหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แล้วก็พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเอง ตัวอย่างนะคะ วิธีการทำจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามดูในข้อแรกเลยค่ะ ในข้อนี้นะคะ โจทย์ให้หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้ ซึ่งจากโจทย์เนี่ยเด็กๆจะพบว่าความยาวด้านทุกด้านยาวเท่ากัน มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ในการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนอกจากด้านคูณด้านแล้วนะคะ เราก็สามารถหาได้จากสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม ในที่นี้นะคะเขาให้ความยาวเส้นทแยงมุมมาแล้ว เก้า เมตร เพราะฉะนั้นคุณก็แทนค่าลงไปเลยค่ะ จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณเก้าคูณเก้า คำนวณต่อในข้อนี้นะคะ พื้นที่ก็จะมีค่าเป็น สี่สิบจุดห้า ตารางเมตรค่ะ ในตัวอย่างที่สองนะคะ จากโจทย์เด็กๆจะพบว่ารูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เพราะว่ามีความยาวด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก แล้วก็มีความยาวของเส้นทแยงมุมเนี่ยไม่เท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นในการหาพื้นที่นะคะ เราก็สามารถหาได้จากสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม ครูก็แทนค่าลงไปเลยนะคะ จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณกันกับ สองจุดสาม คูณกันกับ ห้าจุดห้า คำนวณต่อนะคะ พื้นที่ในข้อนี้ก็จะมีค่าเป็น หกจุดสามสองห้า ตารางฟุตค่ะ ในข้อสามนะคะ โจทย์ให้หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ โดยเรา หานะคะจากเส้นหนึ่งส่วนสองนะคะ คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม และโจทย์ก็กำหนดความยาวของเส้นทแยงมุมมาให้ทั้งสองเส้นแล้วนะคะ เราก็แทนค่าลงไปเนาะ และครูสังเกตเห็นว่าสองเนี่ยสามารถตัดกันกับเลขสี่ได้นะคะ ก็ตัดกันไป แล้วก็คำนวณต่อพื้นที่ในข้อนี้นะคะ ก็จะมีค่าเป็น สิบห้าจุดหก ตารางเซนติเมตรค่ะ ดังนั้นนะคะ ในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก มีทั้งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แล้วก็สี่เหลี่ยมรูปว่าว เด็กๆสามารถหาได้จากสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนั่นเองค่ะ และนี่คือทั้งหมดของตอนนี้สำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ